โอเค สวัสดีกันด้วยอยู่กับผมพีนี้จะมารีวิวเกม HorizonChase นะ อ่าฮะ เป็นเกมแข่งรถกลิ่นอายละไม้คล้ายนี่เลยครับ เกมยุค เก้าสิบ เกมนั้นเลย Top Gear นะ อ่าฮะ ผมมีวิดีโอให้ดูอ่ะ ไปดูเลย ก็จะประมาณนี้นะ แต่อันนี้นะเป็นเวอร์ชันรีเมคหรือเปล่า จะเรียกว่าเวอร์ชันรีเมคก็ได้นะ <laughs> ครับชัดเลยใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้วครับ ไปครับ กด Touch to Start กันเลย โอเค เข้ามาแล้ว นี่ครับ ก็จะมีสองโหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนไอ้ coming soon coming soon Stone ครับ แชมเปญก็ โอ้โห ต้องรอนะครับ ว่าเขาจะอัปเดตมาตอนไหนนะครับ เราก็จะได้เล่นยังไงล่ะ ก็ขอไปด้วยนะ เพราะว่าข้างบ้านนะครับ โอ้โห เขาก่อสร้างนะครับ อ่าฮะ โอเค ก็เลยแบบมีเสียงขัดเข้ามานิดนึงนะ อ่าฮะ
Okay.
อย่ารอช้าครับ ไปดูที่ World Tour กันเลย อ่า World Tour นะครับนี่ครับ แคลิฟอร์เนียนะครับ อ่า ประเทศนะครับ แล้วก็ชิลีนะผมเล่นถึงนี่นะครับ อ่าฮะ ผมก็เลยมารีบรีวิวหน่อยล่ะ แล้วก็อันนี้ล็อกอยู่นะครับ ต้องผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับ ซึ่งผมยังไม่ถึงนะ มี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด นะสำหรับการผ่านเส้นชัยคะแนนแต้มเส้นชัยนั่นเอง
Okay.
ก็มีลายแผนที่ โอ้โห บานเลยนะ โอ้ ดูสิ เลื่อนไปเลื่อนมา โอ้โห แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อย เลยนี่ครับ แต่ทำไมถึงมีปุ่ม buy ครับ นี่ครับ กดไปเลยนะ นี่ ก็เป็นการปลดล็อกตัวเกมเต็มนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอ
Okay.
โอ้โห รถตั้งหลายอย่างหลายคันเลยนะ แบบปลดล็อกทันทีเลยนะ ด่านก็เช่นกันนะ เพราะว่ามันจะปลดล็อกใช่ป่ะ อืม น่าจะปลดล็อกด้วยนะ ด่านนะ เพราะปลดล็อกหมดเลย แล้วก็ให้เราเล่นยังไงล่ะ อ่าฮะ อยากได้รถเร็วๆนะ แบบ เออ กดซื้ออันนี้เลยนะ buy เลยนะ ได้เลย ใช้เงินจริงนะครับ แต่ผมไม่นะครับ อ่า ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นนี่ครับ อ่า ทาคาม่านะครับ อ่ะ กดไป นี่ครับ ผมก็เล่นหมดแล้วนะ ได้ที่หนึ่งนะ ผมจะเล่นอันนี้ครับ ห้าแลบนะ ห้ารอบนะ สถานที่ออลมานั่นเอง ไปกดเลย ฟึบ อืม ก็รถนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะ ก็จะมีล็อก โอ้โห หลายอย่างเลย
Okay.
ดูสิ นี่ครับ รถ รถ โอ้โห หลายคันเลยนะ แบบใครอดใจไม่ไหวซื้อตัวเกมเต็มเลยเลยนะ ปลดล็อกหมดเลยนะ นี่แบบมีหลายคันเลยนะ แต่ผมยังเล่นไม่ถึง ตอนนี้ผมยังมีสามคันนะ ก็จะมีนี่ครับ Cursor นะครับ คันนี้นะครับเหมือนเฟอร์รารี่เลยนะครับ ต่อไปครับนี่ครับ Infinity นะครับ อ่าฮะ แล้วก็ Fancy Grey นะครับ อ่าฮะ โอเค ก็มีสรรพคุณที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวผมจะเขียนแปลเป็นข้อความให้เลยนี่เลยนะ อ่าฮะ
Okay.
โอเค ผมจะเล่นรถคันไหนนั่นเหรอ ผมจะเล่นคันที่สามนะสิ นี่เลยนะ นี่เลยนะ Fancy Grey นะ อ่าฮะ แล้วก็มีอะไหล่รถนะ นี่ครับสามอันแรกล็อกนะครับ อันที่สี่ก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับ อ่าฮะ ก็ต้องผ่านด่านโบนัสด้วยนะ อ่าฮะ ก็มีด่านโบนัสแบบปลดล็อกอะไหล่รถด้วย อ่าฮะ ก็เป็นด่านที่ปลดล็อกรถใหม่แล้วก็ปลดล็อกอะไหล่รถด้วยนะ โอเค อะไหล่รถอันที่สี่ก็จะเพิ่มนี่แล้ว top speed และ handling นั่นเอง โอเค อย่ารอช้าไปกด race กันเลย อ่า นี่ครับ นี่ครับเหมือน Top Gear ครับ เหมือนมากเลยนะ สอง หนึ่ง ไปเลยนี่ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคันเลยที่แข่งกับเรา แล้วก็ฉากก็สวยงามมากเลยนะเนี่ย มีภูเขาโอขยับลื่นไหลเลย ดีเลยครับ ก็ทำการกดในตัดนะ อ่าแล้วผมก็ชนบ่อย <laughs> ซึ่งเกมนี้ก็ชนบ่อยนะ เพราะว่าลื่นไหลแล้วอาจจะเวียนหัวได้ แต่ไม่หรอกสำหรับผมอ่ะไม่เวียนหัวแน่นอน
Okay.
ครับสิบสามแล้วสิบสองนะครับ อืม โอเค โอ้โห เปลี่ยนฉากตอนกลางคืนแล้วสวยงามไหมครับเพื่อนๆทุกคน ตอนกลางคืนเปลี่ยนฉากได้สมจริงมากเลยนะ อ่า มีกลิ่นอายคล้าย Top Gear เลยนะ เล่นง่ายด้วย ว้าว Top Gear เวอร์ชันรีเมคป่ะนี่ <laughs> โอเคที่หกแล้ว อ่า ฝืบ เอาดิ เอ้ย โอเค ไม่ชนเขา ฝืบ ที่สี่แล้วครับ โอเค มีตั้งห้ารอบนะครับ อันนี้รอบที่สามนะ กำลังขับก่อน แล้วมีน้ำมันบอกด้วยนะครับ สามารถเก็บน้ำมันได้เลย อืม น้ำมันก็ลดช้ามาก แต่ก็นะ ดีละ นี่ครับ เหลืออีกสองแลบนะ ไปกันเลย ฝืบที่สามแล้ว เป็นไงครับ เล่นง่ายๆลื่นๆ ดีเลยใช่ไหมที่สองแล้วเด้อ ฟึบเก็บมาครับน้ำมัน ฟึบ final lap นะครับ สุดยอด อันนี้ครับ สีแดงใช่ที่หนึ่งหรือเปล่า แล้วก็นำแล้วที่หนึ่งเรียบร้อยนะ โอเค สีฟ้าเก็บได้แต้มเส้นชัยนั่นเองเมื่อกี้นะ นี่ครับเข้าเส้นชัยฟึบ ที่หนึ่งอ่ะครับ โอเค นี่ครับสอง ชั่วโมงใช่ป่ะ อืมสองนาทีสิ เออ โอเค นี่ครับชิเลนะครับ เอามานะครับ อ่าฮะ ส่วนด่านโบนัสนะครับ Easter Island นะอ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนี่ครับ โอ้โห ที่หนึ่งก็จะได้รถใหม่ ที่สามก็จะได้ new upgrade หรืออะไรรถนั่นเอง ไปครับ ฟึบนี่ครับ เอา Fancy Grey เลยเหมือนเดิม เอาแล้วผมลืมกดอะไรรถไม่แผนที่พิเศษนะนี่ครับ ได้ทั้งอะไรรถใหม่แล้วก็รถยนต์คันใหม่เลยนะ ไปครับ go ฟึบกดในตัดไปเลย อ่า ยาวๆครับ ที่สิบที่เก้าที่แปดโอ้โหอย่างรวดเร็วกดอีกชนนะ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว นี่ อืมกดอีกอ่านำแล้ว เอ้ย โอเคโอเคฟึบฟึบฟึบ เออ เลี้ยวกดเลี้ยวสุกิจระวังจะโดนชนลูกปั้นนะครับ เพราะว่าชนลูกปั้นทีแบบโอ้โหเขาแซงเลยนะ อ่าไปครับฟืบ โอ้เร็วเร็วโอ้ภาพลื่นแล้ว ชนเวียนหัวด้วยนิดนึงนะ ลื่นไหลกันเลยนะแต่ก็พอเล่นได้อยู่สำหรับผมไม่เลียนหัวอยู่แล้ว สุดยอดไหมครับ อืมไกลแล้ว ใช้แซงแล้วโอเคแซงแล้วเรียบร้อย ปุ๊บโอ้โหชน <laughs> บอกแล้วว่าจะชนรูปปั้นทีแบบโอ้โหเขาแซงเลยเนาะอืมซิงเลยต้องนำแล้ว ขอนำหน่อย โอเคได้แล้ว ฟืบ โอเคซิงยาวๆครับฟึบใช่ใช่ฟึบ เรียบร้อยครับที่หนึ่งนะครับได้รถใหม่แล้ว นี่นะอ่า โอเคนี่ครับ อืมบลิชนะครับอ่านี่ครับรถใหม่นะสีขาวมาเลยนะสวยงามนักเลยนะแล้วก็นี่ครับได้อะไรใหม่เรียบร้อยนะอ่านี่ครับมีสรรพคุณบอกอะไรเรียบร้อยแล้วก็กดติดตั้งได้เลย install ปึ๊บ โอเคก็ประมาณนี้ครับกับ World Tour นะครับอ่าฮะโอเคก็หมดแล้วนะครับกดที่ home เลยลูกบ้านฟึบ โอเค ไปที่ Weekly Challenge นะครับก็ทำ challenge นะหรือเล่น challenge ของแต่ละด่านนะเพื่อได้ไอเทมนี้มานะ prize นะครับนี่ครับ เป็นรถยนต์ใหม่นะ prize นะครับโอเค แล้วก็ผมเหลืออีสามดาวก็จะได้ prize นะครับอ่าฮะแล้วเราก็ตดได้ prize นะครับอ่าฮะจะ prize ไปถึงไหนครับ prize ไป prize มากมายไปเลยนะอ่าฮะ โอเคก็รีวิวคร่าวๆแค่นี้ละกันนะโอเครีวิวนะผมจะให้ gameplay แบบ ไม่เอาเป็นสิบแล้วนะผมจะมารีวิวใหม่นะอ่ะ ก็เป็นเกมรถยนต์นะครับอ่าผมจะใช้รีวิวอย่างนี้ละกันนะ gameplay นะครับห้านะครับอ่าฮะแล้วก็รถยนต์นะครับสามนะครับอ่าฮะฉากแล้วก็ฟิกนะครับห้านะครับอ่าฮะแล้วก็เพลงประกอบครับสุดยอดไปเลยนะห้าเหมือนกันครับราวๆประมาณห้าดาว โอเคครับเกมนี้ที่ควรเล่นครับไม่หนึ่งนะครับอ่าฮะเกมนี้เป็นเกมแข่งรถที่ลื่นไหลมากเลยนะโอ้โหภาพลื่นเจียวนะดีเลยใช่ไหมล่ะใช่แล้วครับสองนะครับในแต่ละด่านนั้นเวลาจะเปลี่ยนตอนกลางคืนนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสวยงามเลยนะครับอ่าฮะคือแบบเล่นไปเล่นมาเช้าแล้วจากกลางคืนแบบเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนนี่แบบสวยงามใช้ได้เลย โอเคก็เพื่อนๆทุกคนสามารถลองโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับผมก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อคลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ เย้